เมื่อคลิปก่อนก็แสดงมีผู้ถามมาเรื่อง ผมจิตใจเนี่ยสงบมาก ปฏิบัติเจริญสติเจริญกรรมฐานจิตใจสงบบ้างเพราะเสพกามก็นั้นจิตตกเลย จิตตกต่ำสุดเลย ทีนี้ข้าพเจ้าก็อธิบายไปแล้วนะแล้วจิตมันพวกไอฌานเนี่ยมันเที่ยงมันไม่เที่ยง เดี๋ยวมันเกิดได้มันก็เสื่อมได้เป็นธรรมดา เราต้องประกอบเนืองๆทำขึ้นมาใหม่เนืองๆแต่ก็เมื่อเราถึงความสงบแล้วพอเราเสพกามแสดงเราปล่อยให้อารมณ์กามเนี่ยมันอยู่เหนือความสงบ ถ้าอารมณ์ความสงบของเราสูงเราเสพกามเนี่ยมันก็ยังพอประคับประคองเพราะบางท่านก็บอกว่าผมเสพกามไม่เห็นเป็นไรแต่ความจริงมันกินอยู่ มันกัดกร่อนอย่างนั้น เรามีความเต็ม10ส่วนเราจะใช้ไป2ส่วนมันก็ดูมันยังเยอะๆหรือใช้เป็น4ส่วนยังเหลืออีกเยอะแต่บางคนมี10ส่วนแล้วใช้ไป 8-9 ส่วนเลยมันก็เหมือนกับเรียกอารมณ์ตก นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราปล่อยให้อารมณ์กามมันสูงกว่าเราทำตามมัน นะมันก็เหมือนกับจิตมันตกเหมือนข้าพเจ้าครูบาอาจารย์สอนนั่งฉันอาหารล้อมวงกันนะถ้าชอบกินทุเรียนด้วยกันทั้ง4รูปเลยนั่งล้อมวง นะปรากฏว่า ครูบาอาจารย์สอนให้เราไปกินอาหารฉันอาหารในสิ่ง ที่เราไม่ชอบก่อน ฝืนใจไม่กินสิ่งที่ชอบ คนอื่นเขาจะกินช่างเขา ถ้าเราฝืนใจจนกระทั่งจิตใจเราสงบดีแล้วคนอื่นเขากินพอแล้วเนี่ยเราได้ความสงบ มาแล้วเนี่ยฝืนใจได้สำเร็จเรากลับมากินได้อันนี้เขาเรียกว่าเรามีอารมณ์ ของการชนะกามที่สูงกว่าอารมณ์ความสงบแล้วพอเรามากินเรากินแบบผ่อน ผิดกับการที่ว่าพอ นั่งล้อมวงกันปุ๊บเราชอบอะไรเรากินเลยเนี่ยเราแพ้เลยตั้งต้นตั้งแต่คิดตั้งแต่ส่งมือไปแล้วเอามาเข้าปากเนี่ยเราแพ้แล้ว เวลานั้นเราต้องไปปฏิบัติใช้ ดึงขึ้นมาให้ความสงบมันอยู่สูงกว่าอย่างนี้ที่เรียกว่าจิตตก ก็นี่ก็บอกว่ามีคนหนึ่งก็อธิบายให้ฟังเป็นโยมผู้หญิง ผู้หญิงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ขออภัยนะถ้าการแสดงธรรมการแสดงก็อุตส่าห์จะไม่สาธยายในจุดนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการ แสดงธรรมไม่เคารพผู้ฟังหรือว่าเป็นสิ่งที่หยาบคาย ก็บอกว่า ใช่ค่ะสาธุค่ะไม่เอาจิตอารมณ์ร่วมตามบางทีมีครอบครัวแต่ต้องปฏิบัติไปด้วย นะเรามีครอบครัวนะครอบครัวมันก็จะต้องมีการเรียกว่าถ้าเป็นสามีภรรยาก็จะต้องมีการ เขาเรียกทำกิจร่วมกันนั่นแหละ เรียกเสพกามเป็นธรรมชาติธรรมดาของมนุษย์ แต่ก็ไม่ได้ห้ามปฏิบัติ ที่ท่านอธิบายลมให้ฟังนี่ถูกต้องเลยแต่ก็ปฏิบัติไปด้วย ก็ไม่ใช่เวลาเสพกามเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็ ค่อยมานั่งสมาธิอะไรภายหลังอันนั้นมันยังห่างชั้นไป ถ้าเจริญให้ปัญญาเร็วๆหน่อยก็คือในระหว่างขออภัยนะที่การจะใช้คำตอบเนี่ยเพราะว่าครูบาอาจารย์เคยบอกว่า คือเราปฏิบัติธรรมเนี่ยเสพกามได้นะครับเหมือน และเราก็มาปฏิบัติทีหลังแต่ตามความคิดเห็นข้าพเจ้าเนี่ยในระหว่างเสพกามมันจะมีความเสียวความรู้สึกแล้วก็กำหนดความเสียวความรู้สึกในขณะนั้นถือว่าเป็นการปฏิบัติไปด้วย นะถ้าอารมณ์ความสงบเราสูงกว่าเราก็ดูธรรมชาติ ดูความเสียวความรู้สึกแต่ถ้าอารมณ์ความสงบเราต่ำกว่าและอารมณ์ความกิเลสตัณหามันสูงกว่านั่นน่ะเราเป็นผู้คล้ายๆว่าเป็นหนี้แหละแต่เราก็กำหนดยังกำหนด มีสัมปชัญญะมีสติอยู่อันนี้เรียกว่าเป็นการเจริญการปฏิบัติ ขออภัยด้วยถ้ามันไม่สุภาพ เพราะว่า ในหลักสัมปชัญญะบัพพะบอกว่ามีสัมปชัญญะในการคุยข้าเหยียดไว้ออกเหลียวซ้ายและขวาก้มเงินกิน ก้มเงยกินดื่มเคี้ยวลิ้มถ่ายจละปัสสาวะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจพละทั้งหลายเนี่ยแม้กระทั่งเสพกามเนี่ยเราก็ปฏิบัติได้ แล้วก็ไม่ต้องเอาไปฮือฮากันนะเพราะว่าอันนี้เป็นการอธิบายตามธรรม อธิบายตามธรรมเพราะว่าอันไหนขณะใดเวลาใด ในการกำหนดฐานกายเวทนาจิตธรรมของเรา นะมันทำให้สามารถกำหนดความรู้สึกได้ ความเสียวความรู้สึกได้เราก็กำหนดเวลานั้น นะถูกตีหัวมันเจ็บนี่เราก็กำหนดได้ ลมพัดลมเป่าถูกตัวกำหนดได้ ขึ้นไปยอดเขาสูงๆมองลงข้างล่างมันเสียวเนื้อเสียวตัวก็กำหนดได้กำหนดความเสียวความรู้สึก เพราะนั้นเสพกาม ในระหว่างเสพกามเราก็กำหนดได้ เพราะฉะนั้นเรากินอาหารเนี่ยเราเคี้ยวอาหารเสร็จแล้วกำหนดขากรรไกรพอกลืนอาหารอาหารเข้าผ่านที่หลอดคอเรากำหนดความรู้สึกที่อาหารเสียดสีที่หลอดคอ ไปกระทั่งถึงกระเพาะเราก็ดูได้ กินอาหารเข้าไปแล้วมันแสบกระเพาะเราก็กำหนดที่แสบ น้ำย่อยออกเราก็กำหนดน้ำย่อยได้เพราะฉะนั้นหวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจ